แต่ไม่แน่ใจว่าของกรุงเทพคือขั้นต่ำ200
This is your champion. This little viper's got her mom's fangs.
หรือเปล่านะ แต่ของต่างจังหวัดคือขั้นต่ำคำว่า50คือเท่ากับได้200พอดีไง กรุงเทพก็อย่างเงี้ยแหละ อาหารเยอะ
ลำบาก
ค่าส่งเยอะ ต่ำเยอะ
This little viper's got her mom's fangs.
เศร้า
โอ้ยถ้าอยู่กรุงเทพก็ไอ้นี่แล้วอะไรนะ
เศร้า
ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งก็จะ200อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออใช่ วันนั้นก็นั่งพิจารณาอยู่
เออ <laughs>
ส้มตำหนึ่งปีกไก่สองปีกแล้วก็น้ำลำไยหนูจ่ายไปประมาณ175 บาทหนูก็นั่งพิจารณาอยู่ว่าเออสมัยนี้กูต้องจ่ายแพงขนาดนี้เลยเหรอวะ
ก็ถ้าเอาความสะดวกสบายอะนะ ในขนาดนี้แล้ว
อันนี้ไปกินที่ร้านนะไม่ได้กินที่แบบ
อ่ะ
กินที่ร้าน
กินที่ร้านเหรอ
ใช่
Yo, check it. Weapon supply bin here.
เนี่ยเอ้ยเฮียปลาโดน
Serving them a knuckle sandwich.
ไม่ได้ปลาโดนคนนะปลาโดนขอบกำแพงไอ้สัตว์เอ้ย
นึกว่าปลาโดนตัวเอง
First blood.
ยัง หนูยัง
Game bloody on, fella.
เลือดครบอยู่
<laughs>
หนูยังได้อยู่
Looky here, lads. We're inside the ring.
มีกี่ตีวะเนี่ย
ไม่น้อยฮะไม่น้อย ว้าว ไม่น้อยนะไม่น้อย
ทำไมมันเงียบอ่ะพี่เมย์
ไม่รู้นะ
Lucky for you, I've got some extra supplies here.
I cracked an enemy's shield.
เฮ้ยมันมาแล้ว บิว
Spotted an enemy over here.
เขาเข้ามาแล้วเหมือนกัน
เพื่อนโดนแล้ว
Tossing up some amped cover. Reloading.
บนมะ
Here's a fool, mates.
อืมข้างบนแล้ว
เดินวนให้มันงง ว่ากูอยู่ไหน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
I'm cover for you, mate.
แล้วนะเปิดสปอร์ตก็เข้า
โอ้ ย แม่งเกือบตายแล้ว
Healing up.
พี่ก็เกือบ
หนูจะเดินวนไปเรื่อยๆให้มันงง
คอนดูอีทเนี่ยเหลือนิดเดียวเองอ่ะ
ว่าเราอยู่ หนูจะเดินวนให้มันงง
Recharging my shields. One. Charging my shield.
ให้มันไม่รู้ว่าอยู่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่ประตูเนี่ยเลย
อีแค่ฟิวสัตว์นี่
ใช่ใช่
อีฟิวโดนระเบิดหนูเมื่อกี้
มันลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ
มันโดนไป63
เนี่ยมันลงไปข้างล่างหมดเลยอะ
Coming in. Enemy shields up. Reloading.
ใครปาไว้นี่เลย
แท็ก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  มิวโอ้ย
เหี้ยระเบิดเหี้ยอะไรตรงนี้
พี่โดนระเบิดว่ะ รอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ
แล้วมันลงไปหาพี่เมย์ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังอย่าพูดอย่าพูด <laughs> ยังไม่ต้องมา <laughs> มิวมิว
โอ้ยกูก็ต้องลงกับเขา
มิวอย่าเพิ่งลงโอ้ยลงมิวลงมาทำไม
โอ้ ย มันโดนหนูโดนฝั่งนู้นยิงหนูโดนฝั่งนู้นยิง
มิวลงมาทำไม มิวลงมาทำไม
แม่พี่เมย์ เต็มเลยสองตัวพี่เมย์หนูก็อยู่นี่นะ
มิวอย่าเพิ่ง
พี่เมย์หนูอยู่นี่นะ แม่หนูอยู่นี่นะ
มิวรอแป๊บนึงพี่ขอรูทแป๊บ
You'll be back up before you can say blah, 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 blah.
มาแล้วพี่เมย์
เดี๋ยวดิ พี่ไม่กล้าเข้าหรอกพี่ไม่กล้าเข้า
Shield minus one opponent.
มิวชุบเลยมิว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 ชุบเลยมิว
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้ว
มิวช่วยยิงมันหน่อย ไอ้เชี่ย
ได้แล้ว
มิว
อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง
มิวเหลือตัวเดียวมิวเหลือตัวเดียว เอ้ยมิวมิวมิว
ทำไมยังไม่ตายอีกอ่ะ
หลบ
ไอ้
ไอตัวล้มมันตาย
Your weapons to your strategy. That's what I do.
ทำไมยังไม่